สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน 81 ตอน 3 ทั้งสองฝ่ายถอยไปก่อน เจิ้งจ้านตะโกน ข้าสุดยอดมาก เจ้าเสร็จแล้ว สวีเทียนเจินโบกมือที่ไม่ใหญ่นักไปที่หวังชิวเอ๋อจากนั้นเธอก็หันหลังเดินไปที่ขอบเวที หวังชิวเอ๋อไม่สนใจสวีเทียนเจินอย่างสมบูรณ์ เธอคว้าหอกมังกรทองของเธอและเดินไปด้านตัว การหยุดพักสั้นๆนั้นช่วยให้เธอกู้พลังวิญญาณกลับมาได้มาก รูปแบบการต่อสู้ของหวังชิวเอ๋อนั้นแตกต่างจากเจ้าวิญญาณส่วนใหญ่ เธอต่อสู้โดยมีคนเป็นศูนย์กลางของทั้งหมด พูดให้ถูกก็คือเธอต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อ เธอใช้ศักยภาพโดยกำเนิดของเธอ ยิ่งคู่ต่อสู้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ เธอก็จะสามารถใช้ศักยภาพของเธอได้มากขึ้นเท่านั้น และเธอก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาก นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอดูน่ากลัว เธอดูถูกคู่ต่อสู้ของเธอเสมอ นี่คือแผนของเธอ ความเย่อหยิ่งของเธอมาจากกระดูกของเธอ เริ่ม วิทเสียงที่ดังราวกับว่าพื้นที่ถูกแยกออกจากกันดังออกมา หอกมังกรทองพุ่งตรงไปที่ซูเทียนเจิงซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 100 เมตร ราวกับสายฟ้า นี่คือการตอบสนองที่ทรงพลังที่สุดของเธอ อย่างไรก็ตามซูเทียนเจิ้นซึ่งอยู่ในโหมดต่อสู้ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เธอประสานมือไว้ด้านหน้า ยกแขนขึ้นและประสานนิ้วมือทำท่าทางราวกับกำลังยกท้องฟ้า หน้าอกที่ไม่ใหญ่นักของเธอดูใหญ่ขึ้น เพราะการเคลื่อนไหวของเขาเช่นกัน รังสีของแสงสีแดงพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอ ที่ใจกลางฝ่ามือที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าของเธอ ลูกบอลแสงสีแดงอมส้มปรากฏขึ้น แหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองและสีดำสองผุดขึ้นจากเท้าเธอผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ แหวนวงที่สามของเธอเริ่มส่องแสงทันที แสงสีแดงอมส้มถูกยิงออกไปและปะทะกับหอกมังกรทองที่เหมือนกับสายฟ้า เสียงดังขึ้น เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นเมื่อถูกโจมตีด้วยแสงสีแดงอมส้ม แสงสีทองรอบๆหอกมังกรทองก็เริ่มจางหายไป และความเร็วของมันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงมุ่งตรงไปยังเป้าหมายของมัน วงแหวนวิญญาณวงแรกรอบๆสวีเทียนเจินเริ่มส่องแสงเช่นกัน รัศมีสีแดงส้มปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเธอ และแสงสีแดงส้มเหนือหัวของเธอก็เริ่มจมลงสู่พื้น จากนั้นร่างกายของเธอก็หายไปทันทีเมื่อเธอปรากฏตัวอีกครั้ง เธอก็ยืนอยู่ตรงที่ที่แสงก่อนหน้าส่องมา ด้วยวิธีนี้เธอจึงสามารถหลบหอกมังกรทองและไปปรากฏอยู่ด้านหลังมันได้ หวังชิวเอ๋อก้าวไปข้างหน้าขณะที่เธอเหยียบลงบนพื้น ร่างกายของเธอลอยขึ้นไปในอากาศขณะที่เธอพุ่งไปทางสวีเทียนเจิน หลังจากที่เธอหลบหอกมังกรทอง แสงในดวงตาของสวีเทียนเจินก็ชัดเจนขึ้น จากฝ่ามือของเธอ รัศมีแสง10,000 ดวงยิงไปที่ลูกบอลแสงสีแดงส้มในอากาศทำให้ทั้งเวทีกลายเป็นโลกสีแดงทองที่สดใส หวังชิวเอ๋อรู้สึกสับสนในทันใดภายใต้แสงอันทรงพลัง เธอสูญเสียเป้าหมายของเธอ ด้านล่างเวที เหอไฉโถเปิดปากพูดทันทีว่า นี่คือลูกหลานของสุริยันจันทราผู้ครอบครองสุริยัน กัปตันของสถาบันแสงมาจากราชวงศ์สาขาหลักของจักรวรรดิสุริยันจันทรา เอ๊ะ เวทีถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีแดงทอง มันแทบจะมองเห็นไม่ชัดเจน ทุกคนจากสำนักถังมองเขาพร้อมกันด้วยความตกใจ เหอชัยถัวรู้สึกไม่สบายใจ เขาหันไปมองเพื่อดูว่ามีใครกำลังมองเขาก่อนที่จะพูดด้วยเสียงต่ำ สมาชิกของราชวงศ์จักรวรรดิตงหยางมีวิญญาณยุทธที่ทรงพลัง นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่พวกเขาสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้ วิญญาณยุทธดวงอาทิตย์นั้นมีเพียงผู้สืบทอดสายเลือดนี้ พลังของดวงอาทิตย์นั้นแข็งแกร่งและรุนแรงมาก มันเป็นวิญญาณยุทธประเภทไฟ แม้ว่ามันจะไม่ใช่วิญญาณยุทธแข็งแกร่งสูงสุดแต่มันก็ไม่ได้ไกลเกินไป นอกจากนี้มันยังสามารถใช้พลังของดวงอาทิตย์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเจ้าของ เมื่อเทียบกับพี่สาวเย่แล้วมันเหนือกว่า เห็นได้ชัดว่าขณะที่เหอชัยถูกำลังวิเคราะห์ ทุกคนก็สังเกตเห็นว่าเมื่อแสงสีแดงทองบนเวทีเริ่มสว่างขึ้น แสงจากดวงอาทิตย์รอบๆก็เริ่มอ่อนลง มีเพียงแสงที่ส่องลงมาบนเวทีเท่านั้นที่ดูสว่างขึ้น สิ่งนี้สร้างปรากฏการณ์แปลกๆ ราวกับว่าเสาไฟกว้างประมาณ 100 เมตรตกลงมาจากท้องฟ้า และตกลงมาบนเวที เธอใช้ทักษะวิญญาณที่3ของเธอก่อน แสงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นเธอก็ใช้ทักษะวิญญาณทักษะแรกของเธอ แสงอาทิตย์กลับตาลปัตรในเวลาเดียวกัน เธอก็น่าจะใช้ทักษะวิญญาณทักษะที่5ของเธอไฟแลนซ์อ้างโร หวังชิวเอ๋อกำลังต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง บนเวที หวังชิวเอ๋อซึ่งอยู่ตรงกลางนั้น รู้สึกดีที่สุดเนื่องจากทั้งเวทีอาบไปด้วยแสงสีแดงที่ทรงพลัง เธอจึงรู้ว่าการมองเห็นของเธอได้รับผลกระทบ ทั้งหมดที่เธอเห็นต่อหน้าเธอคือแผ่นทองคำ เธอไม่สามารถแม้แต่จะรับรู้ตำแหน่งของซูเทียนเจิงได้ นอกจากนี้อุณหภูมิของลานประลองยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะแสงสีแดงทองนี้มันเหมือนกับลาวาในยุคแรกของโลก ความร้อนกำลังย่างร่างกายของเธอ ในขณะนี้สิ่งที่ทำให้หวังชิวเอ๋อตกใจก็คือความจริงที่ว่าเธอไม่ได้คิดว่าเธอควรจะปราบศัตรูอย่างไร แต่เธออยากให้เธอมีเกราะอัลติเมทน้ำแข็งของฮั่ววีเฮาอยู่ด้วย เพราะงั้นเธอจึงไม่จำเป็นต้องกลัวความร้อนของดวงอาทิตย์ หวังซิวเอ๋อโบกมือขวาของเธอและดึงหอกมังกรทองของเธอออกมาทันที เธอยืนในตำแหน่งเดิมและหลับตาลง ไม่นานเกล็ดสีทองก็ห่อหุ้มร่างกายของเธอทั้งหมด มังกรสีทองหมุนรอบตัวเธอ และในไม่ช้าหมอกสีทองก็ลอยขึ้นจากร่างกายของเธอ เธอยืนอยู่ตรงกลางของสนามประลองเหมือนรูปปั้นโดยไม่ขยับเขยื้อน เมื่อเขาเห็นทองคำและสีแดงจำนวนมหาศาล ฮั่ววีเฮาก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ ในเวลานี้เขาไม่สามารถช่วยหวังชิวเอ๋อได้อีกต่อไปไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เขาไม่ได้ซ่อนตัวล่วงหน้า นอกจากนี้ เขาไม่คิดว่าหวังชิวเอ๋อจะยอมรับความพ่ายแพ้ ที่สำคัญที่สุดคือเขาเองก็มีแข่งขันในช่วงบ่ายเช่นกัน ถ้าหากเขาฝืนตัวเองเขาจะทำอะไรสำนักถังได้บ้าง ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถใช้ทักษะตรวจจับจิตวิญญาณเจาะเกราะป้องกันและช่วยหวังชิวเอ๋อได้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดไปถึงขนาดไหน ดังนั้นเขาจึงลังเล เมื่อเผชิญกับการนิ่งเฉยของหวังชิวเอ๋อ สวีเทียนเจินก็งุนงง แน่นอนว่าเธอสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของหวังชิวเอ๋อ แต่เธอไม่กล้าทำอะไรโดยไม่ระมัดระวัง หวังชิวเอ๋อยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนรูปปั้นแต่เธอก็เหมือนภูเขาไฟที่สามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ เมื่อเธอทำเช่นนั้นเธอจะโจมตีด้วยพลังทำลายล้าง พูดตามตรง สวีเทียนเจินเป็นคนผิดปกติในเมืองจันทรา ลักษณะเฉพาะของเธอคือความจริงที่ว่าจริงๆ แล้วเธอเป็นเจ้าแห่งวิญญาณไม่ใช่วิศวกรวิญญาณ ท้ายที่สุดแล้ว คนอย่างเธอซึ่งมีวิญญาณยุทธแห่งดวงอาทิตย์อันทรงพลังจะไม่ฝึกตนได้อย่างไร ด้วยตัวเลือกนี้ไม่มีใครเต็มใจเป็นวิศวกรวิญญาณ ซูเทียนเจิ้นได้เข้าสู่สถาบันวิศวกรรมวิญญาณเมืองจันทราในฐานะข้อยกเว้นพิเศษแม้ว่าเธอจะรู้วิธีใช้เครื่องมือวิญญาณแต่เธอก็ชอบที่จะใช้วิญญาณยุทธของเธอมากกว่า สวีเทียนเจินไม่ได้เคลื่อนไหวง่ายๆบนเวทีทุกอย่างดูเหมือนจะถูกแสงสีแดงทองทำให้เงียบลง ทำไมซูเทียนเจิ้นถึงไม่รีบร้อนวิญญาณยุทธของเธอเป็นการโจมตีประเภทพลังงานที่ทรงพลังการโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแต่เผาเป้าหมายด้วยการเพิ่มอุณหภูมิแต่ยังควบคุมพลังของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าอีกด้วยเมื่อเวลาผ่านไปมันจะดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากขึ้น ไม่เพียงแต่จะเพิ่มอุณหภูมิในอาณาเขตของเธอได้แต่เธอยังสามารถสะสมพลังงานได้มากพอที่จะโจมตีอย่างรวดเร็วพลังจากมันจะสร้างความเสียหายได้ดังนั้นเธอจึงไม่รีบร้อน คนที่ถูกจับได้อย่างแท้จริงคือผู้ตัดสินที่ชื่อเจิ้งจ้าน ในฐานะผู้ตัดสินเขาต้องสังเกตทั้งสองฝ่ายขณะที่พวกเขาต่อสู้กันบนเวทีในเวลาที่เหมาะสมเขาต้องประกาศว่าการแข่งขันสิ้นสุดลงและประกาศผู้ชนะ โดยปกติเขาจะไม่ถูกโจมตีด้วยตัวเองอย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับทักษะวิญญาณประเภทความสามารถนี้ไม่มีที่ไหนที่เขาจะสามารถวิ่งได้แม้ว่าอัศวินแสงที่สูงส่งจะไม่สูงแต่พวกมันก็ยังค่อนข้างสูง ด้วยความสูงนั้นเขาจะตัดสินได้อย่างไรว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นนอกจากนี้เขาไม่สามารถต้านทานการปราบปรามจากทักษะวิญญาณประเภทความสามารถได้ หากไม่เช่นนั้นชูเทียนเจินจะได้รับผลกระทบวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่ทรงพลังคนนี้ทำได้เพียงรับผลของการโจมตีประเภทความสามารถ ทุกคนทั้งบนเวทีและนอกสนามต่างก็ตึงเครียดทีมจากสถาบันวิศวกรรมวิญญาณเมืองจันทราลุกขึ้นยืนเพื่อดูรอบพวกเขารู้ว่าถ้าชูเทียนเจินแพ้พวกเขาจะจบอย่างแน่นอน ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามประลองเพราะแสงแต่โลหะหลอมเหลวสีแดงเข้มไหลมาด้านในของกรอบป้องกันและความร้อนที่รุนแรงทำให้เกิดคลื่นจำนวนมาก ถ้าแม้แต่โลหะยังถูกหลอมละลายก็บอกได้ว่าอุณหภูมิในสนามรบนั้นน่ากลัวเพียงใด ฮั่วอวีเฮาไม่ได้ช่วยหวังชิวเอ๋อในท้ายที่สุดเขาเชื่อในความสามารถของเธอในเวลาเดียวกันเขาก็ทำเพื่อสำนักถังเขาเป็นสมาชิกของสำนักถังและในขณะที่ความรุ่งโรจน์ของสื่อไหลเคอร์มีความสำคัญเขาก็เป็นเจ้าแห่งวิญญาณประเภทควบคุมหลักของสำนักถังเช่นกัน ถ้าเขาไม่สามารถมีส่วนร่วมในการต่อสู้8อันดับแรกอย่างเต็มกำลังถ้าเพื่อนร่วมทีมของเขาบาดเจ็บหลัก หลังจากเข้าสู่8อันดับแรกความผิดพลาดใดๆอาจทำให้พวกเขาต้องสูญเสียการแข่งขันทั้งหมดแม้ว่าหวังชิวเอ๋อจะแพ้เธอก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมคนอื่นสุดยอดที่สุดของชิวเอ๋อฮั่วอวีเฮากำหมัดขวาแน่นโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเองฉากในสนามประลองก็เริ่มเปลี่ยนไปแสงสีแดงทองที่เข้มข้นเริ่มหดตัวด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าพื้นของสนามประลองถูกทำให้เป็นสีแดงจนหมด แสงที่ค่อยๆหายไปยังจุดเดียวเริ่มลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มบิดและหมุนอย่างรุนแรงก่อตัวเป็นรูปร่างเหมือนระลอกน้ำร่างของชูเทียนเจินปรากฏให้เห็นฝ่ามือทั้งสองของเธอยื่นขึ้นไปบนท้องฟ้าและเธอก็ถือดวงอาทิตย์ดวงเล็กอย่างไรก็ตามดวงอาทิตย์ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มบนร่างของนาง แสงจากวงแหวนวิญญาณวงที่6เปล่งประกายเจิดจ้าแหวนวิญญาณสีดำขลับเหมือนจะย้อมดวงอาทิตย์ให้เข้มข้นขึ้น นี่คือพลังแห่งแสงอาทิตย์ทักษะวิญญาณที่6ของเธอคือแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ หวังชิวเอ๋อตกอยู่ในอันตรายเธอใช้โถโพล่งออกมาโดยไม่ต้องรอคำอธิบายจากเขาฮั่วอวีเฮาก็สามารถมองเห็นจุดประสงค์ของเนตรสุริยันได้อย่างชัดเจน มันรวบรวมพลังงานของดวงอาทิตย์บีบอัดและรวบรวมมันให้เข้มข้น แสงสีทองแดงเข้มข้นรวมตัวกันอยู่ที่จุดเดียวราวกับว่ามันกำลังไหลผ่านช่องทาง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นคือจุดที่หวังชิวเอ๋อยืนอยู่ อันที่จริงนี่เป็นกรณีคลาสสิกที่ผู้ชมจะมีความเข้าใจมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง หวังชิวเอ๋อไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่เธอรู้สึกได้ก็คืออุณหภูมิรอบตัวเธอที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อแสงทั้งหมดรวมกันอยู่ที่จุดนั้น ชูเทียนเจิ้นจะสามารถปลดปล่อยการโจมตีที่รุนแรงได้ การจ้องมองของแมลงสุริยันเป็นการโจมตีที่ทรงพลังมาก อย่างไรก็ตามเงื่อนไขในการได้รับมันยากมาก เราต้องค้นหาอสูรวิญญาณที่เรียกว่าแมลงสุริยัน และหาราชาของฝูงแมลงสุริยันจากนั้น จึงจะได้รับทักษะวิญญาณนี้ สถานที่ที่สามารถพบแมลงสุริยันนั้นอันตรายพอๆกับพื้นที่แกนกลางของป่าดวงดาวที่ยิ่งใหญ่ การค้นหาราชาแมลงสุริยันนั้นเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ถึงความยากลำบากที่ซูเทียนเจิ้นต้องเผชิญ เพื่อให้ได้มาซึ่งทักษะวิญญาณนี้อย่างไรก็ตาม การจ้องมองของแมลงสุริยันก็เป็นการโจมตีที่มีความสามารถมากมายเช่นกัน เจอกันตอนต่อไปนะเพื่อน